ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้พี่มาในนามค่ายมวยแก้วสัมฤทธิ์ จากตลิ่งชันนะคะ วันนี้มาในฮานซอฟต์พาวเวอร์ ได้นำอุปกรณ์กีฬามวยมา เช่นกางเกงมวย แล้วก็นวม วันนี้มาออกในฮาน วันนี้เราเอามาขายแล้วก็มาลดในฮาน ถ้าเกิดว่า ใครสนใจ มาตามมาซื้อในฮานได้นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบ แต่ถ้าไม่สะดวกก็ไปที่ค่ายมวยแก้วสัมฤทธิ์ที่ตลิ่งชัน หรือตามไปในนาม เฟซบุ๊ก มิตรมาดามแก้วสัมฤทธิ์ได้นะคะ และวันนี้เรามีคอร์สเรียน มาด้วยค่ะ คือเราจะเรียนสอนหนึ่งชั่วโมงห้าร้อยบาท แต่สำหรับคนไทยนะคะ แต่ต่างชาติหนึ่งชั่วโมง หนึ่งพัน บาท ถ้าใครสนใจติดต่อ มาที่ เฟซบุ๊ก มิตรมาดามแก้วสัมฤทธิ์หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง หนึ่ง หก แปด หก หก ได้ค่ะ คุณอ้อยนะคะ